อ้าววันนี้เราจะมาเล่นเกมทายเพลงกันนะครับ เพลงเขมรปะเนี่ยหรือเพลงไทย
เพลงไทยยังโอมชื่อเพลงว่าไม่รู้อีสัตว์
เพลงไทยนะ ไอชื่อนักร้องไง
Fuck fuck
สวัสดีทุกคนเนี่ยค่ะ มึงไม่ให้กูเปิดกันเลยเหรออ่ะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีประกาศสำคัญจะบอกนะครับ ก็คือว่าทีมงานทั้งหมดของ QT Oppa ผมเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้ว ก็คือ
มาโปโล
กัญชา โอเคครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปร่วมกับเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดัง มึงนั่งเฉยๆไปก็อยู่กับเพื่อนๆครับ ก็คนแรกจะเป็น QT Oppa
สวัสดีครับผม QT Oppa
แล้วก็นี่จะเป็นทีมงานใหม่ผม
เอาผมมาดู
ทีมงานกู
ทีมงานกูทีมงานกูซื้อไปแล้ว
เป็นทีมงานมันแล้วเหรอ
เออ
ไม่ทีมงาน my
ไอ้นี่
my friend my friend
No
my friend
ไมโครเฟน แล้วก็สุดท้ายครับอยู่กับคริสติน่า โอเคครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีเกมมาให้เล่น กูไปคิดมาแล้ว จากไอเดียจากแบบสมองกูไอเดียนี้กูคิดเอง
โอ้โหใช่ครับพี่มาจากทีมงานที่พี่เทคโอเวอร์ไปไง
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ้าววันนี้เราจะมาเล่นเกมทายเพลงกันนะครับ ก็คือว่าเราเนี่ยจะให้คริสติน่าเนี่ยใส่หูฟัง แล้วก็เป็นคนร้อง เพลงที่เราจะมาเดากันเนี่ยจะเป็นทั้งหมดจะเป็นเพลงไทย ถ้าเกิดคนที่เดาถูกมากที่สุดเนี่ย
มากที่สุด
จะได้รางวัล
คืออะไร
คริสติน่าแบบ do you have แบบ like พูดดิ
What's the award for the first place?
จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากชนะอยากชนะ
กูไม่พูดเลยมาก
กูชนะ
กูไหว้พวกมึงแหละกูชนะ
กูจะชนะกูอยากแล้วแกอะ
กูไหว้ How about loser?
โอ้
อ่ะโอเคโอเค
ไอ้เชี่ยเลย
เออ
เตียงตรงไหนเตียง
ติดติดตบตบแก้ม
โอ้ตบแก้มตบแก้มโอเคโอเคโอเค
ตบแก้ม อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยบอกก่อนนะครับว่าเพลงที่เราจะมา
ไปกัน
อย่างเพลงที่เรามาทายเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนหานะ คือผมก็ยังไม่รู้ว่าเพลงที่เรามาทายเนี่ยเพลงอะไรมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับ
ไปกัน
ไอ้เหี้ยในช่องกู
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
มีวัน
ไม่คิดว่าคิดว่า วานเกยตื้นกันกัน เฮ้ยกูเก่งสัสกูเก่งมาก I'm so good at this. Oh my
คนไทยนะบ่อยเราคนไทยนะเว้ย
กูเล่น
อย่ายอมแพ้ดิ
ไม่แพ้เกาหลีได้
เราอย่าจริงจังกันดิ
โอเคโอเคโอเค
How?
I don't know.
ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอาวามห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นานเธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน
เซ็กซี่หน่อย
ต้องแบบ
โอ้โอ้โอ้ก่อน ชัมปาลานาบาลาบาลา
อะไรวะเดี๋ยว sing more sing more
ฉันชอบนายมันฉันมาโชว์พระมโย
ชอบพระพยอม
อ่ะเพลงเขมรปะเนี่ยหรือเพลงไทยเพลงไทยนะ
มีบล็อกด้วยวะ
หมอย I know this song ก่อนนอนคืนนี้ยังอม
ถูกต้อง
ก่อนนอนวันนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงนิดใจอย่าบู วาม
Sorry, it was so hard.
เพลงนี้กูไม่คุ้นเลยว่ะ
ไม่1 คะแนน
จะเป็นคนแพ้เหรอ
กูตายขาบ้านเลยขาบ้านอะ
อันนี้บอกก่อนนะครับบอกทุกคนเราจะทายทั้งหมด10 เพลงนะครับทุกคน10 เพลง อันนี้ผ่านไป2แล้ว
3
บอกตัวเองอยู่ทุกครั้ง จะหวังอะไรให้มากมาย
This is so bad. Second one.
อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
อย่าไป
อย่าไป
คือเทลป่ะ
ครับผม
อีหลาเอ้ย
ผิดครับ
เก่าแล้วเก่าแล้ว
อะไรวะ
มีอีสานด้วยเหรอ
อย่าสัตว์หมา
คิโทป่ะ
ครับผม
First อนุวัฒน์ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก
ถูกต้องครับผม
ยากว่ะ
ตอนนี้2-1-0
ต่อเพลงที่4ครับ
เพลงที่4โอเค ready go
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
โซโล่กีตาร์
คิโทป่ะ
เป็นตอบว่า
เลิกคุยทั้งอำเภอ
ครับ
อย่างเก่า
ตึนปั๊ม เป็นยาแล้วดู ใจ
มีทั้งเก่าและใหม่ปนกัน
คิโทป่ะอันนี้ผมรู้100%
ครับผม
หญิงลีขอใจแลกเบอร์โทร
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยอย่าเอาเยอะดิอย่าเยอะดิ
ตั้งใจไปอ่ะ
อย่าเยอะดิอย่าเยอะดิเพลงที่5ครับทุกคน
โอเค
ต้องยิ้มประมาณไหนนี่กว้างไปใช่เปล่าหรือต้องทำหน้าเงาให้เขาเอาใจใส่
<laughs>
ตุนตุน
หมอยครับ
ครับตอบว่า
ซิซี่
ซิซี่อะไรวะ
ชื่อเพลงอะไรวะ
3 2 1ให้ฉันกี่คะแนนรักฉันได้หรือเปล่า
ไม่เหี้ยเลยวะ
ซิม
ซิซี่รักฉันได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพลงนี้ครับ
ซิซี่นี่เฮ้ยคิโยป่ะคิโยป่ะคิโยป่ะซิซี่ซิซี่แลกคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
ใกล้เคียงมาก
ซิซี่หมอยเปลี่ยนคะแนนเป็นแฟนได้ไหม น้อยพี่เป็นแพ้เลย
พวกมึงเตรียมมันใช่ไหมเตรียมมันใช่ป่ะขอโทษครับทุกคนผมฟังแต่เพลงอีสาน
หนุ่มโคราชเนี่ย
ผมฟังแต่แบบผมฟังแต่แบบพวกจีหอยเนี่ยพวกเนี้ย
มีไหมเนี่ย
มีอีสานไม่ได้จีหอยอะไรอ่ะ
ได้เพลงที่ผม
Okay, let's go.
แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
แฟนใหม่ทนทวนนั้น
คิโยป่ะคิโยป่ะ
ครับผม
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นน้องเธอเดินเธอเดินแฟนใหม่เธอหน้าคุ้น
เอานะผมเอานะผมเอานะผมเอานะ
ของใคร
ของใครหรอของใครวะ
โอ้ยไอ้แย่
หนึ่ง
มอย
ผมพูดนะ
ให้พูดได้ป่ะ
Give him a chance.
หมอยได้พี่เป็ดป่ะ
แต่เมื่อกี้เหมือนมือพี่เป็ด
อะไรพี่เป็ดเราตอบไม่จบ
เพลงแฟนใหม่หน้าคุ้น
ของใคร
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้ ทิวดี้เบิร์ดป่ะ
ไม่ 1 2 3
พี่เป็ดป่ะ
แฟนใหม่เธอหน้าคุณมาแล้ว
เฮ้ยพี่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 
ใกล้เคียง
แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นไม่ใช่
ใกล้เคียง
แฟนใหม่หน้าคุ้นไหม
ไม่ได้จบแล้วจบแล้วนะใหม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว1 2 3
บอย
พี่เป็ดพี่เป็ด
ไอ้แฟนใหม่หน้าคุ้นมายาลาบแล้วก็พี่จิลิงมิลลี่
ชอบมากชอบมากอ่ะ
I'm so good.
ตอนนี้3 2 1
เฮ้ยถ้าพี่ตอบได้อะพี่ก็ถั่วชนะได้
ได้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 
โอเคต่อไปเพลงที่7นะครับ
พี่ได้แค่หนึ่ง
เพลงที่7นะครับผม
ที่7นะครับ ไป
ใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝันคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
ทุกวันกับนอนฉันเลยนอนเธอได้คำมันได้คำได้
ครับผม
Morning มา
ไม่ใช่
ใช่ครับผม
เก่าแล้วเก่าแล้วเก่าแล้ว
เพลงเก่าเพลงใหม่ปนกันไป
คิวเทโอป้า
ไม่จำเป็นต้องใหม่นะ
Six in the morning ไม่ต้องไม่ใช่เหรอ
นครสกอนชนชายหนึ่งตัวประสบความมารับพนุน Surprise something
Something ด้วยเหรอมีเพลง something ด้วยเหรอ
หมอยหมอย
ครับผม
ครับอาวอนโพลีแคท
ไม่ใช่ครับ
น้อยเขาแรงเป็นทางใจกันที่กันเดอะพาร์
อะไร วันจันทร์
เขารู้ยัง
ใช่ใช่ something ไม่ ใส่ใจคนไทย
คนไทย
หมอย
ครับผม
ใส่ใจได้แค่มอง
ไม่ใช่
พี่โจป่ะเราจะทำตามสัญญา
ไม่ใช่นิดนึงว่าเพลงเก่าเพลงเก่าเพลงเก่า
ผู้ชายผู้หญิงไป
โอเคไป
ผู้หญิงหลายคนเกินสาม
เมียนเก
เกินสามไม่ใช่
เพลงช้า
พี่โจป่ะเจนค่ะ
ไม่ใช่
เจน
เกินเยอะ
เกินสามเกินสามคน
The Rock Club The Butterbiddle Fuck fuck fuck
No ไม่มีท่อนนี้เลยไอ้ก็สิบแล้ววะ
บ้า
ใบใช่ไหม
บอกชื่อวงเลยไหม
บอกชื่อวงเลยอ่ะเป็นวงเก่าคามิกาเซ่
ใจ
ครับ
คามิกาเซ่ของขวัญจากเธอ
ใช่ใช่มันเป็นเพลงที่กามิกาเซ่ทุกคนร้องด้วยกัน
ทุกคนในกามิกาเซ่ร้องด้วยกันและเพลงนี้ดังด้วยอ่ะ
Give up สนุกเลยเหี้ย
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไร
รักฉันเรียกว่าเธอ
โอ้ไม่รู้เลยมันไม่มีใน database เลย
เดี๋ยวต่อเพลงนะเดี๋ยวต่อ
ได้ครับเพลงเดิมแล้วนี่เพื่อเพลงที่7
ยังมาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยเสนังลีไข่หอยและยังไม่ไข่มียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอเช็ดแก้เห็ดแก้ฝี
ปีปีปี มี beatbox ด้วย
ปีปีปีกับรับก็จะบาด
รัสเซียเหรอ
จะมาจังผมไม่มีน้ำทำ
คิวเทลป้าตั้ง Bad Voice ลิ้นติดไฟ
เฮ้ย
ปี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 
อยากฟัง
I'm so good
เอาเพลงมึงไม่รู้ได้ไงวะปีปีอ่ะไอ้แส
นั่งลุ้นหมอยรู้
She sing so bad อ่ะ
ปกติพี่ฟังแต่เพลงไทยอ่ะ
คือฟังฮิปฮอป
แบบสาม
กูฟังแต่ฮิปฮอปต่อไปข้อที่8
ทำอะไรก็ทำไม่สุดบอกโอ้มึงอย่าไปยอม
ตอนเราได้ดูชมนั้น
เพลงไทยอ่ะประเทศไทย
จะบาจะบาจบจบจบจะบาจะ คนอะไรแต่แม่ยังไม่ได้จะมาจะเออกลับจะแม่แล้วก็จะเจอละ
อ๋อผมรู้ละ
ครับผม
รู้ละเดี๋ยวป้ายังโอมชื่อเพลงว่าไม่รู้อีสัตว์เหี้ยอาหารเฉลยแล้วกันนะ
ไม่เฟี้ยวยังโอม
ถูกต้อง
จะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวอ่ะ
เพลงที่9นะครับผม
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่ที่ไหนวะแทนชงกาแฟ ด้วยความว่าเว
เพลงโชยอน
อ๋ออันนี้กูรู้แล้วเหี้ยง่ายเอาต่อเลยต่อเลย
แฮนด์บอย
ไอชื่อนักร้องไอ้สัส
ชื่อ
อะไรวะ
แฮนด์บอยคือชื่อเพลง
เอาแค่ชื่อเดียวพอ
โอ้
ชื่อเดียวพอชื่อเดียวพอ
สมปองงานวัด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกต้อง
ถูกต้องเฮ้ยงานวัดถูกแล้วไอ้อ้วนอ่ะ
คือมันมีอยู่4คน
ใครก็ได้
หนึ่งในสี่
ปองงานวัดเลย
ปองร้องเพลงพอเออ
แฮนด์บอยไง
เพลงสุดท้ายนะครับ
ชิวชิวชิว
เฮ้ยแต่ตานี้ถ้าไอ้หมวยตอนแรกมึงก็ไม่ได้นะ
ก็ยิงฉุบกันก็ได้
โอเคโอเค
บางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันสักหน่อย บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อยๆ
จำจำฉันออนประชุมมันจะฟังจำฉันจำจำสนอย
กัมพูชาปะเนี่ย เอาดี
กิโลปะ
โอเค
มา
ๆเฮ้ย
รักติดไซเรน
ชื่อ
ใครร้อง
ศิลปินเหรอ
ใช่ครับผม
ไอซ์ปาริส
กับ
แพรวาแพรวา
บอกอะไรให้กูได้
อย่างน้อยผมก็ไม่โดนไงครับ
เฮ้ยมึงอย่าไปบอกมันดิ
แพรวาเขาก็โดนให้เพราะว่าผมสาม
มึงอย่าไปหัวดิมึงทีมงานกูไอ้หมอย
นี่ผมทีมงานนี่
ไม่กูทีมงานเขา
โอเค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 
พี่
ตอบดิตอบดิ
เพลวะ
ถูกต้อง
เอ
5 3 2
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้รางวัลก่อนเอาลงโทษก่อนดีกว่าลงโทษเบาๆอันนี้เดบิตพอ
ให้หน้ามันแบบเบี้ยวไปเลยเปลี่ยนเป็นอนันต์เป็ดหน้าเบี้ยว อุ้ยเบานะ
เบาที่อะไรอ่ะ ตบจริงได้แล้วไม่นับด้วยนะวันทูทีอ่ะต่อไปครับเกมมันต้องเป็นเกมนะครับเราจะให้รางวัลนะครับคริสติน่ายูโอเคนะคริสติน่าคริสติน่า คริสติน่านั่งนะ โอเคครับทุกคนก็ปิดตาปิดตาไอ้หมอดปิดตามันจะคริสติน่าจะหอมยังไงคริสติน่าหอมยังไงอ่ะหมอดปิดตาไว้นะครับโอเคคริสติน่านับ
3 2
เช้าอ่ะ
เช้าอ่ะ รู้สึกไงวะปากนุ่มป่ะอยากได้เลย เฮ้ยวันหลังชวนกูมาเล่นด้วยนะวันหลังชวนกูมาเล่นด้วยนะโอเคครับผมทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนี่ ช่อง
หมอยครับดูหมอยฮะ
แล้วก็นี่คริสติน่ามียูทูบ
35มี
คริสติน่าอะไรคริสติน่า3535นะครับคืออะไรกูก็ไม่รู้ไปหาเองครับผมทุกคน แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับไม่ว่ามาเจอกันไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเฮ้ยอิจฉาว่ะอิจฉา
ปากนุ่มมาก soft เป็น soft อ่ะ
อยากโดนอีกวะอยากโดนอีกวะอยากโดนอีกวะ
อยากโดนอีก
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว
ไอ้ exclusive exclusive
exclusive เดี๋ยวมันจะ exclusive บ๊ายบายครับทุกคน สัตว์ เฮ้ย